ในอดีตเคยเป็นครูมาก่อนฮะ แล้วก็อยู่ที่ บ้านสร้างค้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับ ในท้องถิ่นตรงบ้านสร้างค้อนี่มันเป็นถิ่นของผลไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่ในป่าก็คือหมากเม่าครับ ในช่วงที่ผมเป็นครูอยู่ก็พานักเรียนได้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ทำน้ำหมักเม่าทำไวน์หมักเม่า แล้วก็ ในปี 50 ผมก็ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพถวายรายงานเรื่องหมากเม่า ซึ่ง พานักเรียนเข้าถวายรายงานด้วย สุดท้ายพระองค์ท่านได้มีพระกระแสรับสั่งให้ครูช่วยส่งเสริมชาวบ้านและนักเรียนแถวนี้ปลูกเม่าด้วยนะ หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจ early ออกจากครูมาแล้วก็มา ส่งเสริมชาวบ้านปลูกหมากเม่าซึ่งทราบว่าหมากเม่ามันเป็นพืชประจำถิ่นของ อำเภอภูพาน ซึ่ง มีจุดสำคัญของหมากเม่าก็คือ มันมีสารแอนโทไซยานินสูงมาก ซึ่งตัวนี้จะทำให้คนที่ได้บริโภค ทำให้สุขภาพดี เหมือนกับนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายและประโยชน์ของมันคือต้านมะเร็งครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงทำให้ผมได้ตัดสินใจมาขออนุญาตตั้งโรงงานแปรรูปส่งเสริมชาวบ้านปลูกหมากเม่าด้วยแล้วก็รับซื้อวัตถุดิบที่เขาปลูกได้ มาแปรรูปแล้วก็จำหน่าย ซึ่งเหมือนกับสุภาษิตที่อีสาน ซึ่งผมพูดเสมอ หมากเม่าเป็นหมากไม้ป่า ไทเฮาเกือบบ่เห็นคุณค่า คนผู้น้อยอย่างข้าสิพาหมากเม่าเป็นท่อนคำ ไวน์ราคาถูกรสชาติราคาแพงดื่มเพื่อสุขภาพ สร้างค้อไวน์ครับ